ฮัลโหล
เออ
ทีเด็ดไหม
ผมหาวิธี on ได้ละ
สรุปต้องทำไง
ผมเปิด 4G ดิ <laughs> รออะไรอะเน็ตโรงแรม
อ๋อ
on ไม่ได้
เน็ตไอแลนด์ไม่ได้
เออ
ไวกิ้งนี่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โหไวกิ้งมันโหดมากเลยว่ะเปอร์มันโหดแบบ แม่งคนละคลาสเลยอ่ะ
ใช่หรอ
มันโหดมาก เอาจริงๆนะเว้ย
ชิบหายละ
มันโหดจริง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ๆเอาตั้งแต่ทีมแรกเลยมันมีทีมอะไรบ้างอะผมเปิดในโทรศัพท์ไงผมดูไม่ได้อ่ะ
อ่า เดี๋ยวนะ คืออันเนี้ยถ้าพิชิต100%มีรางวัลด้วย
อ๋อสำหรับคน predict แบบเป็น caster ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่ะ เอฟนาติกกับเซนติเนล เอ้ยเอฟนาติกกับ KRU ใคร
เอฟซีกับ KRU ผมให้ แฟนติกว่ะเพราะว่า
อ๋อ อ่า
KRU อ่ะมันก็เก่งเว้ย มันเก่งเว้ยแต่ผมคิดว่า แฟนติกอ่ะมันซ้อมหนักแบบหนักเหี้ยๆมันซ้อมวันหนึ่งเป็น10 แมปอ่ะ
เฮ้ย
ในแอปพลิเคชันที่ผมใช้ซ้อมกันอ่ะ
อ่า
ที่นี่มันแจกแอปพลิเคชันใช่ป่ะ แล้วมันจะรวมทั้ง EU ทั้งหมดใช่ป่ะก็แค่ติ๊กเวลาว่าเราจะซ้อมเวลาไหนแล้วจะมีคนมา accept แล้ว request ให้เราอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่ก่อน
ให้ซ้อมแบบวันละเป็น10 map อะกูแบบไอ้เชี่ยเฮ้ย ผมคิดว่ามันซ้อมเยอะอะแต่ KRU ไม่ค่อยเห็นอะ แต่มันก็เก่งแหละ
อ่ะเป็นเอฟนาติกถูกละอ่ะแล้วเอฟนาติกกับเซนติเนลอ่ะ
เอฟซีกับเซนติเนลเหรอผม มันเก่งคนละอย่างอะผมไม่รู้จะ predict ยังไงดีอะเอาเซนติเนลแบบยิงโหดมากเว้ยอ่านเกมเก่งเว้ยแต่แบบ เล่นแบบ contact อะแต่ว่า ของแฟนติกมันเป็น tactic อะ เป็น tactic ที่แบบรัดกุมมากอะแทบจะ100%ทุกอย่างแบบไม่มีช่องโหว่อะประมาณนั้นอะ
โหแม่งเกมแท็กติกอะดิ
ใช่ คือมันยิงแม่นไม่พออะ คือมันหมุนของเก่งอะ มันไม่ได้ rotate เก่งนะ มันคือมันหมุนของอะเหมือนแบบ มันใช้ของเก่งมากอะคือมันแค่ใช้ของเบรกอันเดียวแล้วทำให้เราเสียโมเมนตัมไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องรอ แล้วรอเสร็จแม่งก็เบรกของอีกอะไรเงี้ย
ทำไมฟังดูเอฟนาติกจะชนะเซนวะ
มันเล่นเก่งอะ เซนมันยิงเก่งเว้ยเซนมันเป็นแนวที่แบบไม่ได้ใช้ของเบรกอะแต่มันใช้กระสุนเบรกอะ
อ๋อ
<laughs> คือง่ายๆคือถ้ายิงหนึ่งมันมาสองแน่นอนอะ อะไรประมาณเนี้ยคือแบบกระสุนแม่งมาเป็นมุมทะแยงเลยแล้วแม่งแม่นที่เหี้ยคือแบบ คือมันเก่งคนละอย่างกันอะ
เจอโหอย่างนี้แม่งเดือดจัดเลยนะเนี่ย
สไตล์อะ
คู่เนี้ย
ใช่ ใช่เกลียดมาก
เอาเป็นเซนแล้วกันเพราะมันมีเทน
เมื่อวานไอ้เทนแม่ง ยังยิงพวกผมพังอยู่เลยสัตว์มันเจ็บมือจริงป่ะไม่รู้
แม่งทำคอนเทนต์นี่นั่นอ่ะอ่ะเอาเป็นเซนชนะแล้วกันไป upper semi แล้วตอนเจอไวกิ้งนี่คือแบบ ยากเลยเหรอคนละคลาสเลยเหรอไวกิ้งยิงโหดเหรอ
อืม ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะสำหรับที่ผมมองเองนะเพราะว่า
อ่ะ
ผมคิดว่าทวีปของเราอะที่ผมซ้อมมา ยังไม่มีทีมไหนที่แบบ เก่งเท่ากับที่เนี่ยที่เราซ้อมเลยอะที่นี่มันแบบมีความแปลกใหม่แล้วก็เล่นแบบมีเหตุผลทุกอย่างอะเข้าใจไหม
อ่าอ่านึกออกทุก
คือของเรามันเน้นเอาเพย์มากไปหน่อยอะมากจนแบบ
คือง่ายๆแบบว่าจะใช้อะไรแต่ละอย่าง
มั่ว ใช่ใช่แล้วแบบ
จังหวะไหนคือแม่งมีค่าทุกจังหวะไม่ได้ใช้แบบ
ใช่ใช่ไม่มั่วไม่มั่วเลยเว้ยไม่มั่วเลย
อืม
แล้วก็เอามันยากด้วยเราจะแบบ ถ้า win หนึ่งเราได้ kill ฟรีนี่แบบว่าเหมือนแบบโอกาสทองเหี้ยๆซึ่งมันแทบไม่เกิดอะแทบไม่เกิดขึ้นอะ
เอเค
อืม ไอซีเน็ตไอซีเน็ตน่ะเก่งนะไอเอเซนอะไรน่ะ
อ่า
เก่งเก่งเก่งเล่นเจ็ตนะสไนเจ็ต
เขาได้ซ้อมกับซีเน็ตใช่ไหม
ซ้อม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 หมดทุกทีมแหละที่แบบมันดังๆอะซ้อมหมดอะ
แล้วเซนติเนลกับไวกิ้งอ่ะ อันนี้เข้ามา upper semi-final ละสายบน
เซนติเนลกับไวกิ้งเหรอ เซนติเนลกับไวกิ้งมัน ไอ้เชี่ยผมไม่รู้ว่าแต่ว่าแบบเซนแบบไวกิ้งคนอื่นมัน predict ให้เป็น tier S หมดเลยอะทุกทีมอะคือมันโหดอะ ผมบอกไม่ถูกอะผมไม่ได้ซ้อมกับมันนะเพราะผมต้องเจอมันไง
อ๋อ นี่ให้เป็นเซนติเนลแล้วกัน อ่ะ แล้วมาสายล่างเวอร์ชันวันกับเคซี่และคูน
เวอร์ชันวาเซเชียทุน50-50อะแต่ผมเชียร์เอเชียไงเพราะผมลองกับเวอร์ชันวันแล้วมันก็มันแม่นอะแต่ว่า ผมก็สู้ได้อะ
อ๋องั้น
ผมก็คิดว่าเคซี่สู้ได้อะ
เคซี่ดีกว่า
เพราะว่าเคซี่คูณตอนผมที่ผมซ้อมอยู่ที่เอเชีย ผมก็สู้มันได้อะ อะไรเงี้ย
อืม แล้ว
มันก็เลยแบบเออ
แล้วลิควิดได้ซ้อมไหม
ซ้อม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 วันเมื่อคืนมันก็ทักมาซ้อมแต่ผมปฏิเสธมันไปเพราะว่ามันตารางมันเต็มแล้วไง
อ๋อบอกเดี๋ยวว่า scrim ยังไม่ถึงขั้นที่หลังอ่ะ เออ แล้วก็ Liquid เจอเคซี่และคูณ
ให้ Liquid เพราะว่า Liquid มันเป็นสไตล์ที่แบบ เออ มันแก้ปัญหาเก่งอ่ะ คือแบบว่ามันแก้หน้างานเก่งมากภายในเวลาที่ไม่กี่วิอ่ะมันเจอของอะไรมาเสร็จใช่ป่ะ มันจะแบบเหมือนมันคำนวณของเลยว่าของมันมีอะไรมั่งอะแล้วมันก็แก้เลยเว้ยมันแบบไม่เป็นรูปแบบแผนแต่ว่ามันแก้แบบโจทย์เก่งมากอ่ะแล้วมันก็ชนะ
อ่า อ่าแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า
โอ้โหเก่งสัตว์อ่ะ
แล้วก็อันนี้ ชาร์กกับนูเทิร์นชาร์กไม่มาแข่งใช่ไหม
เออชาร์กมาแข่งชาร์กชาร์กชาร์กให้โค้ชลงแม่งเป็นโควิดคนหนึ่งสัตว์เลยแม่งอยู่ฝั่งตรงข้ามผมด้วย
เอามาแข่งเหรอ ไอ้เหี้ย
ห้องฝั่งตรงข้ามด้วยสัตว์ <laughs> โลกเลยกู
อ๋อเอาโค้ชเล่นแทนแต่คนที่มาโควิดไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ มาแต่ว่ามันน่าจะอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันมาวันแรกมันตรวจมันเจอโควิดเลยสัตว์
เอ้าเหี้ย เอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะแล้วเพื่อนไม่ติดเหรอวะ
ไม่รู้
เอ้าเหี้ย
ก็ก็
ชิบหายแล้ว
ก็ตอนแรกผมนัดซ้อมกับชาร์กเลยแล้วชาร์กบอกว่าเฮ้ยขอโทษกับเพื่อน
อ่า
เพิ่งลงมาจากสนามบินแล้วอยู่ดีๆอะ message มาที่โรงแรมว่ามีคนหนึ่งกูตดติดไอติดโควิดกูขอ cancel ซ้อมแล้วกูแบบโลกเลยสัตว์กูเฮียใครวะไอ้สัตว์ แล้วมันแต่มันก็ซ้อมมันอยู่ห้องฝั่งตรงข้าม
เหี้ย
แต่ว่ามันผมคิดว่ามันเป็น stand-in อ่ะ มันก็ยังไม่เต็มร้อยไงใช้โค้ชลง
แล้วนูเทิร์นไหวไหมคิดว่านูเทิร์นชนะไหม
นิวเทิร์นนิวเทิร์นนิวเทิร์นก็น่าจะไหวอยู่มันเป็นทีมที่แบบ system teamwork ดีอะ
อ่ะนูเทิร์นเข้าไปเจอทีมลิควิดอย่างนั้น
แล้วก็ผมคิดว่า Sentinel มันเล่นดีเว้ยตัว Sentinel อะพวกคิวจอยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมัน unique อะ
อ๋อ
มันใช้ของเก่งมากอะมันไม่ได้ใช้ของแบบ มันใช้ของแบบ hard read อะ
อ่า เซนติเนลนูเทิร์นใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหม Viperdemon ใช่ไหม เซนติเนล อ้าวช็อตเลยทีนี้ ฮัลโหล
ฮะ
อ่ะอ้าว
ปิง ปิงมัน spike ปิงมัน spike
อ๋อปิงสไปโอ้โหปิงสไปถูกจังหวะด้วยโอเคโอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วนูเทิร์นเข้าไปเจอลิควิด
นิวเลยเข้าไปเจอลิควิดเหรอ
โห timing ดีจัดเลยว่ะ
เชี่ยแม่งสูสีว่ะ
อ่า
ผมอยากเชียร์เอเชียเฮียผมนิสัยเสียแต่ว่าผมก็ว่า ลิควิดมันเก่งอ่ะไอ้แจมปี้อ่ะบางด่านมันเล่น
อ่า
Sentinel เล่นพวกคิวจอยเล่น Op แม่งเล่นเก่งสัตว์เลยอะ
อ๋อมันเปลี่ยนมาเล่นเซนติเนลแล้ว
เออบางด่านบางด่านบางด่านแจมปี้จะเล่นเจ็ตบางด่านแจมปี้จะเล่นพวก
อ่า
Sentinel แล้วแม่งเหมือนคิวจอยอ่ะมันใช้ Op เปิดอ่ะไอสัตว์กูงงไอ้เหี้ย meta ไหนเนี่ย
อ๋อ งั้นก็เป็น upper จะเป็นเซนติเนลกับลิควิด
อืมใช่อาจจะใช่
แล้วก็ลิควิดกับเซนติเนลอ่ะ
ลิควิดกับ Sentinel เหรอผมให้ Sentinel อะลิควิดมันไม่ได้ตึงเหมือน
อ่ะ
Sentinel ขนาดนั้นอะ
โอเคแล้วก็อันนี้ต่อไป lower นะ X10 กับเวอร์ชัน1
อืม โอ้โหผมว่าผมชนะมันวะ
จัดไป
ไม่รู้อะ
อันนี้
ถ้าเกิดเจอมันผมว่าผมชนะมันวะ
ถ้าสายเป็นงี้นะทุกคนอันนี้นะ lower ลาวัดนะอย่าลืม แล้วก็เข้ามาเจอกับ e m a t i c X10
โหเอฟติกเอ็กเทน ก็บอกอยู่ว่าเอฟติกมันโหดอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นเอฟติกว่ะ
อ่ะเอเนติก เอเนติกเข้าไปเจอนูเทิร์น
เอฟติกเข้ามาเจอเอฟติกรัวเลยยาวเลย
ยาวเลยใช่ไหม
เออ
แล้วก็อันนี้มีกลับมา lower round one ก่อนชาร์กกับ KRU
โอ้โห KRU ดิชาร์กมัน stand-in หนึ่งอ่ะ
แล้วก็ KC เจอกับ KRU
เคซี่กับ KRU ผมว่า KRU อ่ะเคซี่มันเป็นทีมที่ต้องให้ยังให้ เกาหลีสองคนแบกอยู่อ่ะ
อ๋อนึกออก
คนญี่ปุ่น มันยังไม่เดือดเท่านั้นอ่ะ
อืม
ไอ้มาชกินนะโหด
แล้วต่อไปจะเป็น
มาก
KRU กับทีมไวกิ้ง
ๆโอ้ย KRU ไวกิ้ง โหยากเลยวะเฮียลาตินกับบราซิลลาตินกับบราซิล KRU ไวกิ้ง K KRU อ่ะ พวกบราซิลอ่ะมันบอกว่า KRU อ่ะคือโหดมากถ้ามาอยู่ในบราซิลก็ตบยับเหมือนกันอ่ะผมว่า KRU เว้ย
ใช่เหรอ
อืม
เชี่ย
KRU เป็นทีมโหดเหี้ยๆเลยเว้ยโหดเหี้ยๆที่แบบว่า พวกบราซิลแม่งกลัว
เย็ดเคแล้วนี่ KRU กับ Fnatic อ่ะอันนี้ lower round 4ละ
โอเคอ่ะอันนี้ตามชอบเลยผมบอกเลยผมบอกไม่ถูกว่าพวก KRU อ่ะเพราะแบบว่ามันเหมือนเป็นพวก underrated อะที่แบบว่าคนมองข้ามไปอะแต่จริงๆแล้วมันผมว่าทีมมันเก่งอะจากที่แบบ ได้คุยแล้วก็ได้ดูอะไรหลายอย่างอะคือมันเป็นทีมที่เก่งที่เฮี้ยแต่ว่ามันอยู่ผิดทวีปอะ
อ๋อ ที่ Fnatic แม่งซ้อมหนักกันนะ
ซ้อมหนักซ้อมทั้งวันอะ มันแก้แผนของมันทั้งวันอะ ขนาดคุยในรถบัสมันยังคุยเรื่องแผนกันอยู่เลย ไอ้สัตว์เอ้ยพวกกูคุยแบบโอ้ยเชี่ยนั้นสวยนี่สวยนี่ไอ้เชี่ยนี่คุยแผนนี่สัตว์กูไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย มึง relax หน่อย bro ไม่ <laughs> relax เลย
จากที่ฟังมาชอบ Fnatic ว่ะ Fnatic ดีกว่า
มันโหดนะไปดูพวก stat ย้อนหลังมันดิไปดูที่มันแข่งกับทีมใหญ่ๆดิ
อืม
มันโหดนะเว้ย
แล้วถ้า Fnatic ไปเจอกับ Liquid Lower อะ Final ละอันนี้เข้าไปชิง
โอ้โหมันผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่ครั้งล่าสุดคือ ลิควิดชนะ3-1ใช่ป่ะ หรือ3-2วะแต่ผมคิดว่ามัน50-50แบบบางทีมันอยู่ทวีปเดียวกันขนาดใน content ของลิควิดมันยังแบบบูลลี่ ฟนาติกเลยให้มันอยู่ tier D อ่ะแบบต่ำสุดอ่ะ
เฮ้ย
คือแบบผมคิดว่ามัน 50-50อ่ะมันต้องอยู่ที่การแก้แผนของมันเพราะมันเจอกันบ่อยเว้ยมันอยู่ทวีปเดียวกันไงในรอบชิงอ่ะ
เดี๋ยวนะดูหงอเฮงชื่อ Fnatic ก่อน เฮีย ไม่เคยดูว่ะ
เออมันเป็นเด็กใหม่อะไรพวกนั้นหมดเลยแต่เก่งชิบหายเลยอ่ะ มันไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์
ใครดีวะ Fnatic Liquid ฟันธงหน่อยฟันธงหน่อย
ให้ฟันธงเหรอ
เออลิควิดกับเอโนติก
ผมว่าแฟนติกแม่งทำการบ้านมาวะ
จับไปแล้วเอโนติกชิงกับเซนติเนล
แบบหนักมากเลยอะ มันต้องแชมป์อ่ะมันจะเอาแชมป์อ่ะ
เอโนติกชิงกับเซนติเนลเนี่ย
เออแล้วเซนติเนลดิวะ
เรียบร้อย
แฟนบอย
อ่ะ เรียบร้อยเลยทีนี้
คือการเล่นของเซนติเนลมันแบบ มันคาดเดายากว่ะคือแบบว่ามัน skill ส่วนตัวของแต่ละคนมันสูงใช่ป่ะ แล้วแบบมันไม่ได้ใช้ของเยอะขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกมันใช้กระสุน <laughs> ในการเบรกอ่ะไอ้เหี้ยมันแม่นชิบหายเกมยิงอ่ะเกมยิงถ้ายิงโดดถ้ายิงตายนี่คือจบเลยนะ
อ่า
ต่อให้ของมึงโหดขนาดไหนถ้ามึงตายอ่ะก็คือจบอ่ะ
เทนไงแม่งเปลี่ยนเกมเลยมันเสกวินได้อะ
ใช่ใช่ เทนมันโหดอะ โหดแบบโหดเหี้ยๆเลยอะ ก็ถ้ายิงมันตายภายในวิครึ่งอะก็คือรอเลยแมนสะบัดมา
แก
ใส่เราแน่นอนอะตายด้วย วิครึ่งพอนะต้องยิงมันให้ตายอะ วิเดียวอย่างเงี้ย แต่นี้คุ้มแล้วพวกผมมาเอาประสบการณ์มาอะไรแม่งได้อะไรเยอะมากๆเลยวะแบบสิ่งที่แบบพวกผมแบบไม่เคยคิดว่ามันทำได้อะ แล้วแม่งก็ทำได้อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพวก EU มันแบบมันเก่งยี่เหี้ย ในแรง EU ไม่เก่งนะแต่ในซ้อมแบบซ้อมทีมมาเก่งทุกทีมเลย มีอะไรแปลกๆให้เห็นตลอดเลย
เปลี่ยนพิทิศนะ เทนเอโนติก เอโนติกนูเทิร์น
ครั้งหน้าผมเห็นมาแล้วไอ้ Challenger Final C อ่ะ
User disconnected from your channel.
ไทยจะได้3 สล็อตนะเว้ย รู้ป่ะ
ใช่เหรอ
ไทย3สล็อตมี1 2 3ไทยคนละสล็อตเลย
เชี่ยเอาจัด
ไทย 3สล็อต สิงคโปร์มาเล2สล็อตมั้งแล้วก็แข่งในรอบ C Final เป็นเหมือนเกาหลีอ่ะมี4กลุ่ม A B C D แข่งเอาที่1ที่2ของแต่ละกลุ่ม4ทีมไปเล่นรอบ semi-final แข่งยาวอ่ะบอกเลย แล้วก็ได้ตั๋ว2ทีมไปเบอร์ลิน
ไทยตัวสองทีมเลยเหรอเอ้ยของซี
อันนี้คือ leak เลยนะคือแบบว่ายังไม่ประกาศเลยนะแต่ว่าผมไป คุยกับพวกคนจัดตารางมาอะไรของ Riot อะ อยากถามไงอยากรู้ไงไอ้เหี้ยว่ากูต้องเตรียมตัวไงดีวะ
ก็มันก็ชิววะเดี๋ย ไทย
มันก็ไม่ชิลหรอกผมว่าทุกทีมมันอยากไปหมดแหละ มันไม่มีอะไร100%อ่ะผมคิดว่าเกมนี้มันแบบมันอยู่ที่การ adapt อ่ะถ้าเกิดเราปรับตัวไว adapt ไวเราไม่ได้เดินตามคนอื่นมันก็น่าจะได้อะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราขยับตัวช้าก็ เกม GG
เรียบร้อย ตัดไป ทีเด็ดวันนี้ Fnatic
เออ Fnatic เก่งเดี๋ยวรอดู stage เลย stage แม่งแบบของจริงอ่ะคิดว่า LOL stage สวยแล้วอ่ะเจออันเนี้ยแม่งแบบโหเฮียแบบผมแบบไม่เคยเห็นอะรายการแลนที่ไหนแล้วแบบแม่ง stage อย่างเงี้ย
อันนี้มันใช่เดียวกับ LL เมื่อวานปะ
ที่เดียวกันแต่ว่าคนละโดม
อ๋อ
มันเหมือนมันใช้สนามกีฬาในการจัดอะเป็นโดมอะอะไรเงี้ยแล้วแบบ production แม่งเต็มโดมเลยสัสผมถ่ายรูปออกมาไม่ได้เพราะว่าเขาขอไว้ว่าเอ้ยแต่แบบเอาไว้เซอร์ไพรส์แฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วผมอะไรมันจะเซอร์ไพรส์วะพอไปดูโอ้โหไอ้เหี้ยมึงควรจะเก็บเป็นความลับเถอะเหยียดแม่คือแบบ production แม่งแบบของวาวอ่ะมึงโยนทิ้งไปเลยที่เราเห็นอะในเคาน์เตอร์อะไอ้เหี้ยนี่คือของจริงสัตว์อะ
ไอ้มันเริ่ม4 ทุ่มใช่ไหมมันจะมีพิธีเปิดก่อนปะ4 ทุ่ม
อาจจะมีพูดนิดหน่อยว่ะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะซัดกันเลยอ่ะเพราะว่าถ้า4
3 ทุ่มอะไรเงี้ย
ทุ่มใช่ไหมเอาอย่างงี้ผมแข่งตารางบ่ายสามใช่ป่ะตารางผมบ่ายสามก็คือ4 ทุ่มที่ไทยผมต้องไปสนามตอนบ่ายโมง45เพื่อเตรียมตัวแล้วก็เอาเมาส์กับคีย์บอร์ดทุกอย่างไปให้ staff แล้ว staff มันก็ไปใส่โปรแกรมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ดูว่ามึงโกงมึง hack เปล่า
อุ้ย
ใช่ใช่มันจะมีโปรแกรมมันอยู่เสียบเข้าไปในคอมแล้วแม่งแบบเป็น เหี้ยอะไร
User joined your channel.
เป็นแบบเหมือนแบบผมไปดูที่มันเช็คอะแม่งเป็นแบบเหมือนโค้ดอะไรอะบอกโอเคผ่าน pass ไปไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเสียบทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์ทั้งเหี้ยอะไรที่มันต้องเสียบอะ
อยากฟังด้วยได้ไหมพี่
อ๋อ อะไรนะ
ได้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เห็นไอเทนมันบอกว่ามันห้ามเปลี่ยนเมาส์กลางแบบพี่
เห็นแล้วมันขนเมาส์มาเป็นลังเลย
ใช่ใช่ห้
<laughs> อย่างฮาเลย
ามห้ามห้ามห้ามเพราะว่าสุดท้ายแล้วบนโต๊ะควรจะมีของอย่างเดียวที่เราควรจะใช้ไอ้เหี้ยมันบ้าไอ้สัตว์มันเล่นออนไลน์เยอะเกิน
แล้วปกติมันเล่น แล้วมันเปลี่ยนกลางแบบเลยเหรอเทนอะมัน <laughs> ถนัดได้ไงวะ
มันก็เยอะแยะเหี้ยมันก็เยอะแยะเหมือนเฮียฟอกเฮียฟอกก็เปลี่ยนไอสัตว์สองราวเปลี่ยนทีอย่างเงี้ยไอ้เฮียยิงไม่โดนไอ้เฮียอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่เรียกว่าไปโดเซียปะวะหรือคนละคนวะ
ไอ้บูมบิชเนี่ย
เฮ้ยได้เมาส์แทน Final แล้วทรงเดียวกันเลยฟอกฟอก
เมาส์อะไร
MZ1
เมาส์ฮะ
MZ1 X5 เพิ่งมาวันแรก
แค่ใส่หมวกนี่แล้วคนน่ารักเลยพี่
เฮ้ยวันนี้มันเตรียมมาเหมือนเนี้ย
ดีไหม ดีไหมดีไหม
ดีดีดี
อืม
ดีกว่าไอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้ซุดไป
M42 อ่ะ
manage ทุกอย่างเกี่ยวกับ backup ทีมบน stage ผมไม่ไปผมอยู่ที่ห้องโค้ชแล้วก็ดูเอาแล้วก็ค่อย call timeout ตอนกลางเกมเอาเพราะว่าผม
Final มาเบากว่า
อะไรนะ Final Mouse นะ
ไม่มีคนถามว่าไออันไหนเบากว่า
อ๋อ Final Mouse อันใหม่ไงสวยๆเลย
บน stage เดี๋ยวพี่กูไปทำมีมอีก
โอ้โหแพงแพงจัด
ไม่พี่ไม่ขึ้น stage พี่ไม่ขึ้น
เป็นหมื่นนั้นละ
stage รอบนี้พี่อาจจะไปขึ้นรอบหน้าหรือว่าขึ้นรอบหลังๆเลยเพราะว่าพี่อยากจะให้ อยากจะ boost ซุดอะให้แบบประสบการณ์มันเยอะมากๆอะในแบบ รายการต่างประเทศที่เป็นแลนอะเพราะว่าซุดมันไม่เคยอะพี่อยากให้โอกาสอะ
แมตช์มันใหญ่เหรอ
อืมเพราะว่าพี่อยากให้แบบว่าถ้าเจอเกิดเจองานจริงแล้วมันต้องได้ไง ถ้าเกิดไม่มันไม่มีโอกาสที่มันดีกว่านี้แล้วอะไม่รู้ผลจะเป็นยังไงแต่ว่าพี่อยากให้ประสบการณ์อะเอาไปเถอะไอ้เหี้ย กูแก่แล้วไอ้เหี้ย
พูดอย่างกับพี่พูดอย่างกับพี่จะอำลาแล้ววะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ได้อีกไม่นานแล้วอีสปอร์ตอะ คือแบบว่าถ้าส่งใครไปได้ก็อยากจะส่งอะมึง get ปะ
ครับพี่
เดี๋ยวจะให้ซุด ขึ้นไป manage ทุกอย่างแล้วก็ มาได้แบบประสบการณ์แล้วก็ค่อยมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะ